ก็หลังจากเราเปิดงานมาแล้วนะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนแล้วกันนะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเทศกาลของวันเด็กนะครับ เรามีกิจกรรมไปร่วมกับกิจกรรมวันเด็กของที่ไหนนะ ของบางที่บางจะไป มัสยิดโรงกระโจมนะครับ เรามี สองที่
ลงกับมัสยิดเอ้ยโรงเรียนวิทยาทางของเรา
โอเคสองที่เราจะเอาเสื้อไปแจกเด็กๆกันนะครับ ทั้งหมดตอนนี้เราจะไปแจกที่ 100 ตัวนะ เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับ ซึ่งไม่มีที่ไหนมาก่อนแน่นอน แจกเฉพาะวันเด็กเท่านั้นนะ สุดท้ายนี้เป็นคำขวัญวันเด็กแล้วกันจาก Speedwear นะ ไม่ใช่จากนายกนะ จาก Speedwear ก็คือขอให้เด็กทุกคนเป็นเด็กดีแล้วกันนะครับ รักในหน้าที่แล้วก็การงานที่เราทำแค่นี้ก็พอครับสำหรับ Speedwear ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับแบรนด์เสื้อนะครับ Speedwear นะครับ ที่สนับสนุนนะครับ เสื้อมาให้กับน้องๆในวันเด็ก ที่ชุมชนสุเหร่าบ้านลงกระโจมนะครับ ผมในนามประธานชมรมมุสลิมบ้านลงกระโจมนะครับแล้วก็เหรัญญิกนะครับขอขอบคุณท่านด้วยใจจริงนะครับขอให้ท่านกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับแล้วก็มีลูกค้ามากๆนะครับก็ในวันเด็กปีนี้นะครับ ทางชมรมของเรานะครับก็ ขออวยพรให้น้องๆนะครับได้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับเป็น บุคลากรของประเทศนะครับแล้วก็ของชุมชนนะครับโตมาให้สมกับวัยและก็ สมดั่งใจที่ต้องการครับ
ขอบคุณ Speedwear ที่มอบเสื้อให้เด็กในกลุ่มชุมชนบ้านเราครับ ขอบคุณครับ